สวัสดีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหน่อไม้ ว่ามันสิมีจักหน่อที่อยู่ด้านหลังนี่แหละครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เห็นละครับพี่น้อง หน่อไม้หน่อที่หนึ่งเห็นละครับ หลังจากที่ย่างวนรอบกอไผ่อยู่ หน่อนี้งามแฮงครับ คันเอาไปแกงนี่แซ่บแฮงเด้ครับพี่น้อง พอดีเลยครับหน่อนี้ หน่อที่หนึ่งที่เห็น เอ้า มีอีกครับ หน่อที่สองบาดนี้ มันอยู่อันในเข้าไปจากหน่อที่หนึ่ง นี่หน่อที่สอง เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน หน่อที่สอง หน่อนี้ยาวแฮงครับ หน่อที่หนึ่ง เห็นสองหน่อ ย่างรอบกอไผ่กอหนึ่ง แต่ว่ากอมันยาว สองกอครับ บ่แม่นกอหนึ่ง ทั้งสองกอมีหน่อไม้อยู่สองหน่อ อยู่กอที่หนึ่ง ย่างหาว่าซั่น เห็นจนได้หน่อไม้สองหน่อ ในกอไผ่สองกอครับ พี่น้องเอ้ย ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับ นี่คือหน่อที่หนึ่ง ด้านข้างหน่อที่สอง แต่ว่าหน่อที่สองนี่มันสิเป็นอันต้นไผ่ล่ะครับ มันอยู่ในเนี่ยจักหน่อย